สวัสดีครับ อันนี้ส่งมาจากเขตพระโขนงนะครับกีตาร์เดี๋ยวน้าตินมาเปิดกล่องตรงนี้ก่อนนะครับผมวันนี้มาดูกันข้างในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คกีตาร์ตัวนี้ผู้ส่งแจ้งมาว่า2ตัวนะครับ จะมี2ตัวอย่างที่ผู้ส่งแจ้งมาไหมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม เพราะว่ามาอันนี้เลยนะครับผม ขออนุญาตส่ง แกะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับฉบับรวดเร็วนะครับ พอดีน้าตินไม่ได้ไปแกะอยู่ที่ห้องประจำนะครับ แกะอยู่กลางบ้านก่อนเพราะว่ามีงานส่วนตัวต้องรีบจัดการต่อนะครับ ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บปึ๊บ มาแล้วนะครับ โอเคครับโอ้สองตัวอย่างที่ผู้ส่งแจ้งมาจริงๆด้วยนะครับผม อันนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่ากีตาร์ไม่มีกระเป๋านะครับหรือยังไงครับ มีกระเป๋ามาเพียงแค่ <laughs> ไม่มีกระเป๋ามานะครับผมเป็นสองตัวนี้ละกันนะครับผม ก็ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวน้าตินจะมาเปิดกล่องอีกทีแต่การขนส่งมาเรียบร้อยดีนะครับผมงั้นตามนี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้าตินต้องจัดการงานธุระส่วนตัวต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวน้าตินจะมา เช็คแล้วก็โพสต์ทีหลังอีกนะครับ จะรบกวนความเรียบร้อยอีกทีนะครับผม หรือว่ายังไงดี หรือเอาเลยก็ได้นะครับงั้นเดี๋ยวน้าตินเช็คความเรียบร้อยเลยครับผม เผื่อพี่ท่านใดหาอยู่นะครับตินจะได้ จัดส่งให้เลยนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับผม เดลักนะครับ เป็น C6 ครับผม สีก็จะเจ็บปวดหน่อยนะครับ ชาวสีม่วงรัก <laughs> ประเภทรักเพศเดียวกันนี่ถูกใจแน่นอนนะครับผม สองตัวนี้นะครับมาแบบสีเจ็บปวดหน่อยนะครับ คุณพี่เขาก็ห่อมาค่อนข้างดีเลยนะครับผมอย่างนี้ดีมากนะครับ จะเป็นประโยชน์ทั้งผู้รับและผู้ส่งที่น้าตินได้แจ้งไว้นะครับผม อันนี้ก็ห่อหลายชั้นครับผมกีตาร์รวมทั้งหมด 7,000 นะครับ แต่ค่าส่งหมดไปแล้วประมาณ 1,500 นะครับ <laughs> รวมค่าห่อ เอาให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับตอนนี้ก็เปิดกล่องกันแบบเปิดกล่องกีตาร์กับรายการน้าตินนะครับ กันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ วันนี้น้าตินติดธุระอยู่นะครับ แต่ว่าอ่ะไหนๆก็เปิดแล้วก็เปิดให้เสร็จไปเลยนะครับผมดูข่าวไปด้วยเปิดกล่องกีตาร์ไปด้วยนะครับ
ล่วงละเมิดน้อง5 ขวบนะฮะอ้างว่าปัจจุบันนี้ตัวเนี่ย ร่วมกับคุณตาคุณยายเนี่ย มาขอดูความเนื่องจากเพื่อนสนิทคุณบอยก็มีการข้อพิพาทเรื่องผู้หญิงนะครับว่าเอ๊ะ
ผม
มีคนขายผู้หญิงกันก็เลยขอซื้อไปแล้วก็เอาไปต่อ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้
ตอนนี้ก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับผม
ก็เลยไม่มีเลย ก็เลยส่งมาครอบครัว ทีนี้บอกว่า ฟังดูแล้วเหตุการณ์
โอเคครับผม
ว่าเดียว มันหาหลักฐานเชื่อมโยงพวกนี้ได้ แล้ววันนี้ก็เลยตัดสินใจมา รองผบ.ตรดู
ฟืบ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  เห็นแล้วนะครับตอนนี้ก็ แพ็คมาค่อนข้างดีนะครับผมส่วนตัวกีตาร์ดีแล้วก็สวยงามมากนะครับโอ้ นี่เลยครับไม่มีรอยไม่มีตำหนิใดๆนะครับไม่มีแผลใดๆเลยนะครับสวยงามและใหม่เอี่ยมครับผม นี่เลยครับโอ้
แล้วมา
โอ้
สองรอบ
แน่นปักนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมตัวต่อไปแล้วกันนะครับ
ชวนกันไปหาที่วัด เธอบอกว่า ใช่จริงๆเหรอ ส่งมาใช่ เธอ
นะฮะเดี๋ยวมาชมตัวต่อไปกันต่อแล้วกันนะครับ
ใช้ชื่อว่าพระ เพจ สาวแล้วก็ส่งรูปอวัยวะเพศมาให้ดู เธอแจ้งในวันที่ 2 มกราคมวันที่เขาแอดเธอเฟซบุ๊กมาหาเธอเข้าไปดูแล้วเป็นโปรไฟล์ก็เห็นว่าเป็นพระจริงๆแอดมาถึงสามคนครับ แต่รับเพื่อนทั้งหมดแล้ว
โอ้ อันนี้ไปกันยาวๆเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับไปกันยาวๆเลยครับผม เนื่องจากมีกีตาร์ส่งมาทีเดียวพร้อมกัน2ตัวรับเข้าอีกแล้วนะครับ น้าตินรับเข้ากีตาร์ทุกวันนะครับผมแล้วก็จำหน่ายทุกวันเช่นกันนะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจในกีตาร์ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์และเครื่องสันทนาการเกี่ยวกับดนตรีนะครับลองติดต่อเข้ามาดูนะครับหรือคอมเมนต์ด้านล่าง YouTube ได้เลยนะครับผม อันหนึ่งก็คือโทรมาปรึกษาเรื่องคัดกรองมิจฉาชีพเกี่ยวกับตลาดออนไลน์ได้นะครับน้าตินก็ร่วมคัดกรองนะครับแต่น้าตินไม่ได้เป็นแอดมินเพจหรืออะไรนะครับผมแต่สามารถระบุได้นะครับ จาก ที่เข้าไปสัมผัสในกลุ่มหรืออะไรเงี้ยครับก็สามารถมองออกว่า ท่านไหนมิจฉาชีพท่านไหนขายจริงหรือท่านไหนขายแบบว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนเงี้ยครับก็จะพอคัดกรองช่วยกันได้ครับพี่เพื่อนน้องท่านใดที่สนใจก็ลองปรึกษามาดูนะครับหรือน้องๆนะครับผมที่กำลังมองหาเครื่องดนตรีไม่จำเป็นต้องซื้อขายกันน้าตินนะครับแต่ว่าเราลองนะครับผมลองมาช่วยกันดูแลตลาดนะครับเพราะว่าเงินทองหายากครับถ้าพลาดไปปุ๊บเสียดายแย่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญบางท่านน้องๆมีทุนทรัพย์จำกัดนะครับผม นะไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ครับผมตรงนี้ก็ ลองปรึกษากันดูครับ ถ้ามีใจรักนะครับหรือว่าอยากจะหาสันทนาการให้ตัวเองนะครับ ไม่ได้เล่นเป็นอาชีพแต่อยาก ผ่อนคลายนะครับ ก็สามารถติดต่อลงมาดูนะครับผมหรือว่าจะมีคอร์สสอนน้าตินก็มีที่แนะนำนะครับ ส่วนตัวน้าตินเองก็สอนได้แต่ขั้นพื้นฐานครับเพราะไม่มีเวลาครับ แล้วก็ระดับฝีมือน้าตินก็ไม่ถึงขั้นที่จะสอนให้เป็นมืออาชีพได้เท่าไหร่นะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ มาแล้วครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นกีตาร์ Lavish นะครับ ตัวนี้คอเผาสวยอีกเช่นกันนะครับ งานดีงานเนียนนะครับ ว้าว นี่เลยครับผม โอ้โห สวยจริงๆครับตัวนี้ครับผมเป็นงานผิวซาตินนะครับ สวยมากครับสภาพ 90% นะครับผมสุดยอดเลยนะครับผม ว้าว ว้าวแทบไม่มีแผลเลยนะครับผม วันนี้มีแต่กีตาร์ดีๆเข้ามานะครับผม แล้วก็ยังไงก็ถ้าสนใจก็ลองติดต่อน้าตินมาดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้น้าตินจากลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีเงินใช้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
เสียชีวิตเลยนะฮะปมเหตุเบื้องต้นมาจากการที่ว่าน้องชายเนี่ยแอบไปตัดต้นยูคาลิปตัสของ